สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวครูอยู่บ้านครับ เลยเข้าสวนนะครับ พอเข้ามาสวนแล้วก็มาเห็นต้นกระบองเพชรนะครับ บางต้นน่ะมันใหญ่ ล้นกระถางแล้วนะครับ ก็เลยจะเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินให้เพิ่นนะครับ ถ้าบ่เปลี่ยนเพิ่นก็สิบ่มีสารอาหารนะครับ เพราะว่าในการเปลี่ยนดินแต่ละเทื่อนี่ก็จะมีการผสมปุ๋ยนะครับ เพื่อเป็นแร่ธาตุให้เพิ่นได้เจริญเติบโตนะครับ ตอนนี้กำลังเลือกกระถางครับ กระถางตัวใดสิเข้าปลูกกับตัวใดจะเหมาะสมนะครับ พอได้กระถางแล้วก็ใส่วัสดุปลูกนะครับ เวลาว่าง ว่างมื้อใดบ่าวครูก็จะเข้าสวนทันทีครับ ว่างเป็นบ่ได้ครับ มัก ตอนนี้กำลังปลูกกระบองเพชรครับ ปลูกกระบองเพชรก็มีหลายๆพันธุ์นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นบอน เป็นบอนสีนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังมีแต่บอนพันธุ์บ้านๆของเรานะครับ มื้อนี้ก็เลยมันเป็นวันว่างก็เลยอยากจะเข้าสวนนะครับ บ่มีเวียกก็เลยหาเวียกเฮ็ดนะครับ เปลี่ยนดินครับ เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้กระบองเพชรนะครับ ต้นนี้คือยิมโนนะครับ ยิมโนก็สิมีหลายแบบนะครับ ยิมโนเขียว ยิมโนด่าง ยิมโนด่างก็จะเป็นยิมโนที่มีสีสันนะครับ สีเหลือง สีแดง สีชมพูนะครับ เพิ่นเอิ้นยิมโนด่าง แต่ถ้ายิมโนเขียวนี่ก็ราคาเพิ่นก็จะบ่สูงปานใด แต่ถ้าเป็นยิมโนด่างนะครับ ราคาก็จะสูงแหน่ ต้นน้อยๆเท่านิ้วก้อยก็ต้นละร้อยนะครับ เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางนะครับ ขั้นตอนการปลูกครับอ่าพอปลูกแล้วก็ใส่หินโรยหน้านะครับ หินโรยหน้าก็จะมีคุณสมบัติในด้านการพยุงต้น เพราะว่าต้นปลูกใหม่นะครับ อาจจะเบี้ยวจะเป๋ มีหินพยุงต้นก็จะดีขึ้นมานะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็จะเพิ่มสีสันให้ต้นไม้เฮานะครับ เพิ่มความเป็นตะเบิงให้กับกระถางต้นไม้นะครับ ต้นนี้เลือกสีเหลืองครับ มื้อนี้ก็จะมีสีสองสีครับ สีเหลืองกับสีแดงนะครับ เป็นหินโรยหน้านะครับ บางต้นน่ะหนามแหลมครับ ชื่อกระบองเพชรได้หลายต้นบ่าวครูก็จำบ่ทันได้นะครับ เพราะว่าเพิ่งเพิ่งหัดเล่น ยังบ่ทันแตกฉานนะครับ ยังบ่ทันคล่อง ยังบ่ทันเก่ง ในการเปลี่ยนเปลี่ยนดินนะครับเราก็จะเบิ่งนำว่ารากของเพิ่นยาวบ่ถ้ารากยาวเราก็ตัดรากออกนะครับตัดรากเก่าออกเพื่อว่ารากใหม่จะได้งอกออกมาแล้วก็ เป็นอ่าเป็นการอ่ารากใหม่เพิ่นนี่ก็จะดูดซึมน้ำนะครับดูดซึมน้ำซึมอ่าแร่ธาตุสารอาหารได้ดีกว่ารากเก่านะครับ ดังนั้นว่าถ้า รากยาวเกินไปเราก็ตัดออก นะครับการวาง กระบองเพชรนะครับก็เล็งเอาครับกะว่ากึ่งกลางของกระถาง นะครับนี่แหละครับตามวิธีขั้นตอนที่บ่าวครูกำลังเฮ็ดอยู่ตอนนี้ นะครับ สำหรับไม้กระบองเพชรบ่าวครูว่ามันมันเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับ ง่ายหม้องใดคือบ่มักน้ำอาทิตย์หนึ่งรดน้ำเทื่อหนึ่ง หรืออาทิตย์กว่าจั่งรดก็ได้ บางทีเราติดธุระไปต่างจังหวัดหลายมื้อนะครับ เราก็สามารถรดไว้เลย ในก่อนที่มื้อเราจะเดินทางนะครับ หลังจากกลับมาจากต่างจังหวัดเราจั่งมามาเบิ่งแล้วก็มา มารดมารดอีกเทื่อหนึ่งก็ได้นะครับดังนั้นเลี้ยงกระบองเพชรนี่ง่ายครับ บ่จู้จี้จุกจิกนะครับ เปลี่ยนกระถางอยู่หลาย หลายต้นนะครับ หลายต้น ตัวนี้ก็หนามแหลมคือกันครับต้องใช้ตะเกียบ นะครับเพราะว่าบ่าวครูบ่มีถุงมือในการปลูก นี่รากเพิ่นยาวๆครับเราก็ต้อง เอ่อเอาดินเก่าออกให้หมดนะครับแล้วก็ตกแต่งรากนำ นะครับค่อยทำการปลูกใหม่ ต้นนี้จะเป็น ต้นถังทอง นะครับถังทองนี่จะเป็นต้นโดยปกติแล้วถังทองจะเป็นต้นใหญ่นะครับยิ่งหลายปี สิบปีขึ้นจะต้นใหญ่นะครับ บ่าวครูมีประมาณสามปีนะครับต้น กะซ้ำ ซ้ำหัวเด็กหน่อย <laughs> ตอนนี้ซ้ำหัวเด็กหน่อยแต่อีกหลายปีเมื่อหน้านะครับถ้าเลี้ยงได้ก็ บ่บ่น่าจะต่ำกว่ากว่าถังสีนะครับใหญ่กว่าก็มี นะครับถังทอง เป็นกระบองเพชรที่สวยครับแต่ต้นนี้เป็นต้นน้อยครับบ่าวครูได้มาต้นละเก้าสิบบาทครับต้น ต้นเล็กๆ มีอีกต้นหนึ่งก็เกือบซ้ำๆหัวบ่าวครูคือกันนะครับอยู่ด้านหลัง เอาต้นนี้นะครับเป็นกระบองเพชรชื่อว่ากระบองทองครับ มีต้นเดียวครับเบิดสวนนี่มีต้นเดียว ได้มาราคาหลักร้อยครับ ตอนนี้ปลูกหลายต้นแล้วนะครับก็เลย เอาขั้นตอนการโรยหิน นะครับ โรยหิน คือว่าแล้วเนาะครับ คนเฮาก็มักหยังบ่คือกันนะครับบางคนก็มัก ปลูก อ่าไม้ดอกบางคนก็มักปลูกไม้ประดับนะครับแต่บ่าวครูก็มักปลูกกระบองเพชร นะครับแล้วก็บอนสี นะครับ คนเฮามันมัก บ่คือกันครับ สำหรับ บ่าวครูนี่บ่ค่อยมีเวลานะครับการปลูกกระบองเพชรนี่ถือว่าเหมาะนะครับสำหรับคนบ่มีเวลาดูแล นะครับเพราะว่าเขาจะเป็นพืชที่ทนแดดนะครับทนแดดไม่ชอบน้ำ นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อย สำหรับ วันว่างๆในการเข้าสวนวันนี้นะครับ นี่นะครับ หาหกถังนี่แหละที่เปลี่ยนกระถางใหม่มื้อนี้ งามบ่ครับ ครับส่วนนี้ก็จะเป็นต้นแคคตัสกระบองเพชรนะครับ ที่มีอยู่ในสวนบ่าวครูนะครับก็มีซ้ำนี่แหละครับ ยังบ่ทันหลาย นะครับเพิ่งหัดเล่นครับ เล่นมาละประมาณ สามสี่ เดือนเอง นะครับแรกๆก็ซื้อมาต้นเดียวครับซื้อไปซื้อมาก็หลายเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ตัวนี้คือ ไม้ซ้ำนอครับ ซื้อนอมานะครับนอด่างๆมาก็มาชำเอาตัวนี้ก็เป็นตัวเพาะครับฝึกเพาะ อีกสวนข้างๆกันครับ เป็นสวนบอนสี นะครับ ก็บ่หลายครับเพิ่งหัดเล่นเป็นบอนสีบ้านๆครับ สีบ้านๆซื้อมาราคาหลักสิบ นะครับแต่บางต้นก็มีอยู่ หลักร้อยตัวนี้กวักมรกตดำนะครับเป็นหายากแน่น้อยหนึ่งนะครับราคาแพง เพิ่งเอามาปักชำครับ ยังบ่ทันแทงยอดอยู่ นะครับคลิปนี้วันว่างๆครับบ่าวครูอยู่บ้านก็เลยเข้าสวนนะครับเก็บภาพ ในสวน กระบองเพชรแล้วก็ บอนสีมาให้เบิ่งครับ